Too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Baby, all the evidence you'll only learn when you crash.
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สวัสดีก็อยู่กับผม Herrscher TV นะครับ ก็สวัสดีก็อยู่กับการรีวิวใน EP ที่ 53 แล้วนะครับผมสำหรับการรีวิววันนี้ก็น่าจะเป็นการรีวิวดาบของพี่เมย์นะครับผม ก็เป็นตู้กาชาเข้ามาแล้วแหละตอนนี้ไม่รู้เอาออกหรือยังเนาะเหมียวนี่อาจจะได้เสียงก้องแก๊งนะพอดีแมวมานอนอยู่ข้างไมค์ เนี่ย อ๋อเอาออกไปแล้วนะครับผมตู้กาชานะน่าจะหมดไปแล้วแต่ผมมาช้าหน่อยแล้วก็อีกเรื่องนึงขออภัยกาชาทางบ้านด้วยนะครับผมพอดี ขอโทษคุณหวานด้วย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงตัดคลิปไม่ทันนี่เพิ่งเสร็จจากการลงคลิปที่ดองไว้ตอนนี้ลงไปแล้ว4คลิปแต่ว่ายังไม่ปล่อยออกไปที ถ้าว่าเห็นคลิปนี้ก็น่าจะเห็น4คลิปที่ลงไปแล้วแหละเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกรีวิวกับจันดับสายซับ ต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแป้น ทำเนื้อเรื่องกิจกรรมรอดูได้เลยครับผมเป็นผมจะสร้าง playlist เป็น playlist แยกไว้เลยเนื้อเรื่องกิจกรรมนะของ Honkai ก็เป็น quest เกี่ยวกับ Honkai quest เนื้อเรื่องนี้สำหรับใครที่ดูแล้วก็ ไม่เป็นไรครับผมส่วนใครที่ยังไม่ดูก็มาดูช่องผมได้นะประมาณนี้กัน โอเคเราก็ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับดาบของพี่เมย์นะครับผมเป็นพี่เมย์ช่าง Shadow Dance ปลดคอ นี่ ให้ผมเดาได้เป็นสายซับ นี่ไง โอเค เนียนู นู of the shadow ผมอ่านผิดอ่านถูกขอไปครับผมนะ no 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 เนีย เนียวะนู นออู นออู ช่างมันเถอะครับ นูก็ นู of the shadow นะประมาณนี้สำหรับดาบนะครับผม ส่วน skill อาวุธก็ฟันไปข้างหน้า1ครั้งอย่างรวดเร็วสร้างความเสียหายกายภาพ 700% ของพลังโจมตีเพิ่มอัตราเคี้ย ของตัวละครทั้งทีมขึ้น 10% วู้นี่ไงสายซับจริงด้วยและความแรงคีเพิ่มขึ้น 15% เป็นเวลา 9 วิซ้อนทับไม่ได้หากใช้โดย Shadow Dance เมื่อท่าไม้ตายโจมตีโดนศัตรูจะสามารถ refresh effect นี้ได้ให้กับตัวละครทั้งทีมได้ นี่สามารถ reset effect นี้ให้เลี้ยงไปเรื่อยๆได้เอ้ยดีดีอย่างนี้ cooldown 20 วิ วู้ อันนี้ความแรงคีของการโจมตี combo และถ้าไม่ตายนี่เป็น skill ติดเป็น skill เสริมของดาบนะ เพิ่มขึ้น 25% เมื่อตัวละครเข้าสู่สนามรบหรือใช้ skill หลบความเสียหายกายภาพที่จะได้รับจะลดลง 20% เป็นเวลา 9 วิสามารถ refresh ได้ นี่อู้เป็นสาย sup จริงด้วย เป็นดาบที่เกี่ยวกับการเพิ่มความอัตราคีกับความแรงคีนะ ประมาณเป็นเวลา 9 วิซ้อนทับไม่ได้ แต่สามารถ reset และเวลาได้ อู้ส่วนปานก็เป็น นี่ไง เทสลาอะไรกูสโทนี่อ่ะ เมพู นี่ไงอันนี้ปาเมพูเรียกสั้นนี่นิวตัน ง่ายๆนะ โอ้ส่วนทีมที่เขาให้มาก็เป็นดูรันนะครับผมจูกันโอ้เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจอย่างงี้ต้องลองเข้าไปเล่นดู เป็นดาบเพิ่มอัตราคีเหรอ เฮ้ย ว่าแล้วตกลงเป็นสาย sup นะไม่ใช่ตัว damage แรกๆยังงงว่าเป็นกึ่ง sup หรือเปล่าตกลงก็น่าจะเป็น sup จ๋าเลย
この戦闘は勝たなければいけません。
ดูจาก skill อาวุธแล้วอะไรแล้วก็ นี่ไอจัง มาสอนเล่นละ นี่อ่ะยังไงปุ๊บฟันไปข้างหน้าปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นี่หลัง จากนั้นให้ปล่อยท่าไม่ตายอ๋อโอเค
影
ปึ๊บ
春戦。
ปึ๊บ ด้วยการสับ
私の番、目覚めよ。栄養の
เป็น อ๋อ step ประมาณนี้ สุดท้ายให้ปล่อยและถ้าไม่ตายอ๋อ
まだまだ。
โอเค ปึ๊บแล้วก็ดู damage ดิโอ้หมู300,000โอ้แล้วก็ buff เต็มเลยนี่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 เต็มเลย โอ้โหเฮ้ยนี่มันทีมสาย buff เนี่ย อ๋อ โอเคไอจังกำลังสาธิตได้ดู อู้นี่ buff เต็มเลยนี่ โอ้ buff โอ้โห อย่างเยอะ โอเค
よーし。
อ่ะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
先陣一つ、切る。
ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
栄光よ、
อ่ะแล้วก็เอาโอเค
私と共にあれ。
มา
まだまだです。
ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอู้ แต่ไม่ค่อยเข้ากับดูรันสักเท่าไหร่เพราะดูรันไม่มี skill ชาร์จทำให้ใช้พี่เมย์ตัวนี้ได้ไม่สุดนะผมกล้าพูดนี่มีนี่เอ้ยได้เกรดลดอยู่เมื่อกี้
まだまだです。
โอเค เอ้ยได้ทำไปเล่นไปนะ
景色を見ている暇はありませんよ。
วงสีฟ้าเพื่อจบบานวงสีแดงเพื่อดูการสอนเล่นอีกครั้ง
急ぎましょう。
นี่เดี๋ยวพาไปดู step อีกรอบนึงดีกว่า
ついてきてください。全力を出します。
นี่เปลี่ยนพี่เมย์นะ พอเปลี่ยนพี่เมย์ปุ๊บใช่ไหมกด skill อาวุธ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ combo ไป combo เสร็จปึ๊บกด ulti กด ulti ปุ๊บเปลี่ยนเป็นดูรัน
私の番目覚めよ。
ดูรันปุ๊บเปิด ulti burst เต็มสูบไปเลยต่อจากนี้ก็
栄養の
burst ยาวๆฮะแล้วก็เปิด ulti จูกันอันนี้ก็ step พื้นฐานที่หลายคนรู้ไปแล้วอันนี้ไม่ต้องสอนอะไรมาก step ง่าย step ง่ายครับผมแล้วก็เอาสามารถเอาไปพลิกแพลงปรับกันได้ แต่พี่เมย์ตัวนี้ผมยังไม่รู้ว่า skill หลบมัน จุดเวลาอ๋อไม่ใช่ skill หลบเป็นไอ้นี่เป็นการเพิ่มเกรด อ๋อประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่น
よーし。
พี่เมย์นะ Shadow Dash ปลดคอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
私の番です。
ปึ๊บ
栄光よ。私と共にあれ。
ปึ๊บ ปึ๊บมาดามาดาเดส
まだまだです。
ปึ๊บ ปึ๊บจูกันกำลังเก็บไอ้นี่อยู่กำลังเก็บเกรดอยู่ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ครบ10เดี๋ยว อ๋อนี่9แล้วโอเค10ปึ๊บ ปึ๊บ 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 step ประมาณนี้ แต่เมื่อกี้ผมพลาด ไปนิดนึง
こちらです。
โอเค
ついてきてください。
ก็ยัง sup ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ตอบโจทย์เท่ายาบาบุกิสู้ยาบาบุกิไม่ได้เลยอ่ะ
もうすぐ戦場に着きます。
ให้พูดตรงๆเลยนะ
戦闘準備はいいですか？
ก็ โอเคก็ไม่ได้แย่ฮะแต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก
任務クリア。次の場所に行きますよ。
มันเพิ่มอัตราคีความแรงคีให้แต่ มันยังน้อยไปอ่ะ เนาะถ้าให้เทียบเนาะให้เทียบกับยาบาบุกิแล้วมันเพิ่มสเกล มันเยอะกว่า แต่ว่า step ต้องเร็วกว่านั้น อาจจะต้องเร็วกว่านั้น step เล่นง่ายก็จริงแต่ปานที่เขาให้มาเป็น step แบบ ต้องดีอ่ะต้องเร็วกว่าที่ผมเล่นเมื่อกี้นะอันนี้เมื่อกี้ผมเล่นๆไปอ่ะ มันไม่ค่อย work ที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้แบบที่ไอ้จังเล่นให้ดูไอ้นั้น work สุดละ ประมาณนี้ก็กันครับผมสำหรับการรีวิวพี่มีนะแต่อาวุธของพี่มี ก็เป็นอาวุธ sup <laughs> ก็เดาถูกนะผมไม่ไปดูอะไรนะไม่ไปดูไม่ได้ติดตามเลยข่าวเกี่ยวกับ iPad ใหม่ๆอ่ะอาจจะดูบ้างแต่ว่าไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะ ก็ <laughs> sup จ๋าเลยเราคิดถูกอะก็แล้วแต่คนครับผมถ้าขาดตัว sup กายนะก็แนะนำให้ปั้นครับผม ก็ปั้นดีอยู่ก็น่าเล่นอ่ะแต่ถ้าเป็นผมผมน่าขอข้ามแล้วเพราะไม่ได้ปั้นอะไรเลย
作戦会議をしましょうか。
เนี่ย ผมว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่และอย่างผมมียาบาบุกิเอ้ยจูกันเอ้ยทิลิเทพเอ้ย
制約の十字策がある。行きましょう。
พวกนี้ก็ครบ 3 ซับแล้วกายอ่ะ
私が必ず道が険しくとも、
เนี่ย สำหรับผมว่ามันตอบโจทย์กว่ายิ่งยาบาบุกิตอบโจทย์ผมมากเลย
世がそばにいるわ。重装ウサギ194。
ลองมาก็น่าจะเป็นจูกันที่ใช้ได้หลากหลายดีกับทีมธาตุก็ได้อะถ้าไม่มีซับธาตุนะ แต่ว่าปานต้องไปมัวๆหน่อยอะประมาณนี้ก็กันนะครับผมสำหรับ การรีวิวพี่เมย์นะสำหรับร่าง Shadow Dance ปลดคอก็เป็นตัว ซับเต็มตัวเลย เป็นตัวซับแบบ นะ เต็มรูปแบบไม่ใช่กึ่งซับ แต่ผมว่าให้เดาก็น่าจะไม่ติด แล้วก็ไม่ติด meta จริงด้วย เพราะว่ามันยังตอบโจทย์ยังซับไม่แรงพอ อาจจะต้องรออีก patch 2 patch มั้ง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีแล้ว อาจจะเป็นตัวซับ เพิ่มมาให้นะ ตอนนี้ เพราะตอนนี้ตัวซับธาตุนี่ก็ เอาจริงๆมีแค่ตัวเดียว เอ้ยมีสองสามตัว บางตัวก็เฉพาะกลุ่มเกินไปใช่ไหม อะไรเกินไปมันก็มีน้อยอ่ะ มีน้อยอะถ้าเอาเทียบกันจริงๆ ถ้าเซียนนะ เซียนอ่ะมันซับได้ทุกธาตุก็จริง แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วมันซับเอาไว้มาซับไฟซะมากกว่า ส่วนลิต้าก็ซับพี่มี เป็นตัวที่ซับได้แค่ตัวเดียว ซับฟุกะก็พอได้ แต่ไม่ได้ดีเท่าพี่มีอ่ะ มันต้องเร็วจริงๆอ่ะ ซับฟุกะ step ต้องดีอ่ะ และอย่างไม่ค่อยเห็นคนเล่นด้วย มันก็เนาะ ถ้าเพิ่มซับธาตุมาอีกสัก หน่อยก็น่าจะดีอ่ะ น่าจะดีขึ้น ผมว่าฮองไกน่าจะดีขึ้น อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปการรีวิวพี่เมย์ Shadow Dash ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเรานะครับผม สามารถสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบาย และเจอกัน
空気がどんよりしています。何かが起こるのでしょうか。